กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะวันนี้นะคะแอดอยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านของเจ๊ตังนะคะท่านผู้ชม บ้านของเจ๊ตังซึ่งอยู่ติดกับ บ้านของ ลุงก่อมแล้วก็น้องเทวินนะคะวันนี้นะคะแอดมินก็จะไปตามตัวเลขโชคลาภกับปู่ก่อมนะคะไม่รู้ว่าปู่ก่อมจะฝันดีหรือเปล่าเพราะว่างวดที่แล้วปู่ก่อม วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะปู่ก่อมให้ตัวเลขศูนย์ห้าห้าศูนย์เข้าตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงแอดมินจะไปติดตามตัวเลขกับ ปู่ก่อมต่อนะคะ ลุงก่อมหรือปู่ก่อมนะคะปู่ก่อมของน้องเทวินนะคะ เจอน้องเทวินกับปู่ก่อมนะคะ กำลังป้อนข้าวให้เทวิน เทวินจะไปโรงเรียนใช่ไหม สวัสดีครับแฟนคลับหน่อยลูกสวัสดีครับ โอ้เดี๋ยวนี้สวัสดี
เอาถุงเท้ามาให้ ลูกหน่อย
สวัสดีฟ้าวฟ้าวนะลูกเนาะ เทวินครับวันนี้ไปโรงเรียนไหมลูก
ไปครับ
เหรอไปครับ ปิดเทอมหรือยังนี่
ก็ยังไม่รู้ว่ากับปิดเทอมเดียว
อย่างอีกวันเดียว
ยังไม่
วันเดียว
สองวันแล้วครับ
ฮะ
สองวันเดี๋ยวรับปริญญาวันไหน
มานี่มาหาปู่กอมนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าปู่ก่อม ให้ตัวเลขแนวทางโชคลาภความฝันนะคะที่ แม่นมากนะคะก็เลยเอ่อจะมาถามปู่ก่อม ปู่ก่อมฝันต่องวดนะคะเดี๋ยวจะ ถามนะคะว่าปู่ก่อมฝันว่ายังไงเนาะท่านผู้ชมรอติดตามรับชมรับฟังนะคะเดี๋ยวให้ปู่ก่อมไปส่งหลานซะก่อนนะคะท่านผู้ชมกำลังใส่เกิบให้หลานอยู่นะ <laughs> ทำไมหลานไม่ใส่เองล่ะหนูโตแล้วนะเนี่ย
ไม่ใส่ไม่ไม่ใส่ยาก
ฮะอ๋อมันมันมันคู่นี้ใส่ยากใช่ไหม แล้วคู่ไหนล่ะมันใส่ง่ายอยากจะรู้จริงๆเลย
ไม่ได้ซัก
ฮะ
นั่นไงคู่อยู่ข้างล่าง
มีคู่ใส่ง่ายไหมลูก
ไปเอาคู่นั้นมาใส่ก็ได้ลูก
ฮะ ไหนคู่อ๋อ คู่นี้มันใส่ง่ายเออ
ใส่ก็ได้น้องอัปเดตแล้วแหละตัวนั้นน่ะ
เอาถุงเท้าไหม
ก็แล้วทำไมไม่ใส่คู่ที่มันง่ายๆล่ะครับ
ไม่ไม่ต้องหรอก ใส่เลยเดี๋ยวย่าซักให้หนู
รถที่ไหนมารับหนูนี่ ฮะ
ย่าอะไรนะลูก
รถอะไรนะ
ปะลุง
รถป้าลุงเหรอลูก อืมใครเป็นคนขับ
เขาไม่ยอมแกะนั่นออก
ฮัลโหล อ้าว
ข้างหน้า
ไหนว่าใส่ง่ายแล้วหนูก็ให้ปู่กอมใส่เหมือนเดิมเหรอลูก แม่ปู่กอมนี่ดูแลหลานดีจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชม โตแล้วหนูก็ต้องใส่เองแล้วนะย่าว่า ผวนปูเอฟร้อยห้าสิบมาแล้ว <laughs> สายยาปูเอ็มร้อยห้าสิบ
เออหนามาอันนั้นก็ได้
เอาโอ้ยเก่งจังเลยลูก
กระเป๋าลูกใส่ไว้แล้วเอาไปรอรถ
เดี๋ยวทาสักก่อนนะคะท่านผู้ชมปู่ก่อมต้องส่งหลานไปโรงเรียนสักก่อนนะคะ
เออ
เพิ่นจังสิบอกตัวเลขตอนนี้เพิ่นบ่บอกนะคะ
ตามความฝัน
ค่ะท่านผู้ชมนะคะอ่ามาแล้วปู่ก่อมเตรียมอะไรให้เทวินเสร็จหมดแล้วบอกปู่ก่อมจะได้จะถูกหวยบอบอกให้ท่านผู้ชม
ถืออยู่แต่บ่ได้ซื้อหลายละซื้อธรรมดานั่นแหละตัวละร้อยสองร้อย
อ๋อ ค่ะป้าท่านผู้ชมบอกมาสิโอ๊บเลขปู่ก่อมนั่นลุงก่อมนะแม่นมากนะเจ๊ตังช่วยไปตามให้หน่อยเมื่อนี้ก็เลยมาถามเจ้า
มัน ก็ถือเป็นบางงวดอะไรจะเว้าหลาย
<laughs> ข้าเจ้า
แต่เก่ามันก็ถือตั้งเก้างวดต่อเนาะเก้างวดติดต่อกันมักละมา
นับสองศูนย์
ค่ะ
เว้นไว้ห้างวดหกงวด ก็เลยพัก
อืม
พักตัวเองก็บ่ได้เล่นบ่ได้ซื้อละ
ค่ะ
แต่พวกผมก็มาซื้องวดนี้ละก็ซื้อศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์
อุปกรณ์ก็อยู่พอดีนะครับเนาะ
อืม
ในฝันน่ะก็ซื้อซ้ำนั่นก็บ่ได้ซื้อหลายตัวก็บอกอยู่ว่าเด่นศูนย์เด็ดศูนย์มาตอนหลังก็มามาเอาสองเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
บุกร
อืม
ครับผม
อะไรล่ะครับ
อืม ว่าไงลูก
มันทำไหนคนทำไมเขาไม่มาเลยอะ
โอ้เดี๋ยวเขาก็มาเออรอรถ
โอ้ยรอสักครู่ลูก
หลาน
เชิญ
รอรถ
รอ
มาแต่
รอนาน
รถค่ะ
เช้า
แล้วนะจะดี
รอนานเลย
รอลูกรอนาน
อ๋อ
โอเค
แล้วเหรอ
รอรถใช่ไหมลูก
ครับตอนนี้ก็มาถามว่าเราถูกหวยเยอะไหม
อยากไปโรงเรียนนะ
เออว่าจะถามอ่าปู่กอมถูกหวยเยอะไหมอ้าวกลับไปนอนกลับไปนอน
ถูก หนึ่งร้อย ถูกหนึ่งร้อย
ถูกดึงร้อย
งวดนี้ก็ยังยังบ่ได้ฝันงวดนี้ก็ได้เนาะสิว่าให้พี่น้อง
เลขอะไรก่อนลูก
โอ้ยแอดมินนึกว่าฝันแหละเนาะดีใจว่าสัน
ฟังว่า มันสิฝันอะไรของก็เลขออกเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็สิฝันแล้ว
ส่วนส่วนมากฟันตองหมวดจะแม่นเอ้ยโปรแกรม
น้ำตา
แม่นอยู่มันก็บ่ทันได้ฝัน
ตกลงจกจาก
ครับ
เมื่อคืนนี่บ่ฝัน
บอก
ว่าน้ำมีตัวมากเลยได้ในใจ
หยังเลยหลับหลับเมื่อคืนเพราะว่าเมื่อคืนไปก้านแมงจีนูนไปก้านกระป๋อม
ด่าคนดังมึง ให้ตายไปจาก
เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งให้ปู่กอมพูด
มาอยู่เลาะเฮือนนี่ ในแมงจีนูนหลายอยู่
ค่ะ
เออคันแม่น
เอามาขึ้นจะไปการแมงจีนูนบ่
หลายถือหลายอยู่ตัวอัน
ฮะ
คนอื่นไปไปก้านแมงจีนูนได้หลายอยู่ทอดกินกับเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ โอ้
เหลือแต่กระป๋อมนะสิก้อยมื้อนี้ละ
เงี้ยวพวกกแมงเล็กนะ
โอ้ยทำไมไม่แบ่งแมงจีนูนให้ย่ากินมั่งปู่กอมไปหาเอ้า
แมงขนุนมากกว่า
มันส่วนมากเลข
อ๋อแมงขนุน
เลขเลขที่ฝันนะมันสิเป็นลักษณะ
ค่ะ
ลักษณะว่าฝันแล้วก็แปลแปลเองแต่ก็คิดเป็นตัวเลขออกมาให้ซื่อๆได้อพี่น้องที่อันมันเบาอยู่นี่แต่ว่าสิเล่าความฝันให้ฟังแต่ละงวดแต่ละงวดนะให้ไปแปลเองพร้อมบ่บ่บ่ต้องมาเจาะจงกับเลขตัวที่ให้
ครับ
อ่าเพราะว่ามันมันมันเจ้าของกับแปลไปคนละอย่างบางคนฝันเห็นปลาเป็นกันบางคนก็ว่าปลาเป็นแปดบางคนปลาเป็นเจ็ดปลามีเจ็ดบ่บ่บ่เจ็ดเด้
ครับ แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
บางคนแปลนะเอาตามตามเขาแปล
บางคนว่าปลาไม่ปลา
เอออันนั้นมันก็แปลบ่คือกัน
เก็ดกับแปดเนาะเก็ดกับโบเก็ดจะสินะ
เออเออมันก็แปลไปมากฝันเห็นผู้หญิงแบบว่า
ตกลงจบ
น้ำสีน้ำหยังเพราะว่าเว้าไปแต่มันก็บ่ฮู้จักแบบฝันเห็นเล็กน้อยเนี่ยบางคนก็บอกเป็นหนึ่งบัดฝันแบบ เกี่ยวกับ อ่าสมมติว่าสอเสือแบบนี้เฮ้ยแล้วอย่างนี้มันแปลยากแล้วบัดนี้มันมี
ค่ะ
ศูนย์สองสามสี่ตัวบ่จะแปลเป็นอะไรเลขอันนี้ก็แล้วแต่ไผสิไปแปลไปดอก
ค่ะ อืม
แล้วถ้าบุญวาสนาแต่ละคนนะครับเนาะ
เอออันนี้ฝันว่า ทุกงวดเมื่อกี้นี่ฝันว่าพ่อนั่นเพิ่นตายไปแล้วเนาะเพิ่นมาเข้าฝันว่าเห็นเพิ่นว่าไปในงานในอย่างนี้ล่ะกับอ้ายสองคนย่างมาแล้วเอ้า
ครับ
เพิ่นก็ต้อมไปซื้อ เอ็มร้อยห้าสิบมาให้ในสองขวดเพิ่นก็บอกแค่นี้เขาก็ไปซื้อมาให้เพิ่น ก็เลยคิดว่าเลขงวดนี้มันต้องมีศูนย์เพราะพ่อตายไปเออเออ
จะคือเพิ่นสิบอกเลขเนาะเพิ่นบอกว่าเอาเอ็มร้อยห้าสิบมาให้ไปซื้อเอ็มร้อยมาห้าสิบมาให้แน่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกตรงๆจังซี่เนาะ
เออมันก็ มันก็ห้าศูนย์นั่นแหละ อ่ามันก็บ่มันใน
อืมมันบ่แม่น
อาจจะเป็น
ฝันใน
สอง
ไปได้
ฝันนั้นมันฝันเป็นเรื่องเป็นราวอะนะ
ขวดผัดสองศูนย์เฮาตีสองศูนย์หลายโพด
มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนี่ก็เลยคิดว่าเป็นศูนย์งวดนี้
น้ำตาตก
ก็เลยนั่น
ตก
มั่นใจว่าเลขศูนย์เข้า แต่เจ้าของเพิ่นมาปักเลขสองเป็นหลายๆ
เออนักเลข
ที่มั่นใจ
อ่า
สอง
เลขศูนย์เขาคืออันเพราะว่าศูนย์นี่คือว่าคนที่ตายมาบอกความหมาย
สองขวด
เออมั่นใจเออมันฝัน
ของปู่กอมน่ะ ใช่ไหม
ผัดนั่นแหละมัน
ลักษณะนั้นล่ะมัน
ค่ะ
ละสองขวดบัดนี้
พึ่งสองขวดพึ่งคนตายมาหาสอง
เออ
เออ
คน
เออ
มันก็
คนเสีย
ก็เลย
เลยมาเฮงตัวนี้
ชีวิตมาหาเออ
นักสองศูนย์หลาย
มีพอกับอายนะครับเนาะ
ตัวนั้นก็ซื้อ ซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออย่างไปทั้งหมดนั่นน่ะ
ค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าสองศูนย์ศูนย์สองมาในมือไปซื้อลอตเตอรี่นะ ห้าศูนย์นั้นได้ใบเดียว ศูนย์ห้านะบ่มี
ค่ะ
มีแต่สองศูนย์กับศูนย์สองก็เลยซื้อแค่นั้น
โอ้แสดงว่าเจ้าไปนักอันสองศูนย์ศูนย์สองหลายเนาะ
มันบ่มีแนวอื่นมืออยู่ในวัดนะก็ได้แค่นั้นเนาะก็ไปซื้อกับคุณเจว่าเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ ค่ะ
เยวาชแนล
เออเพิ่นก็ได้มาสองหนึ่งก็สองศูนย์มาหันล่ะ
ค่ะ
ก็มาซื้อ อันนั้นล่ะตัวนั้นล่ะถือก็ถือบ่หลายหรอก
ก็คือว่า
กระเป๋าลูกกระเป๋า
ก็คือว่าผู้กองเพิ่นตี
ถือร้อยหนึ่งนี่ล่ะ
ตีแม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ใช่ไหมลูก
ตีแม่นอยู่
มันก็บ่ค่อยได้มีเวลาไปซื้อคือเว้าสู่ฟังนั่นล่ะมันงานศพหลายโพด
อืมเฮาก็บ่ได้มีงบหลายกระดอนเนาะ
ผู้กอมแล้วก็ฝันเป็นตัวเลขเลยคนฝันเป็นตัวเลขเลยเจ็ดร้อยห้าสิบมันก็ตีตามตรงเลย
มันสิแปลเองไง
บอกเพิ่นก็สิแปลคันเฮาชอบก็
เป็นร้อยห้าสิบหนึ่งห้าศูนย์เลย
จังแปลเอาก็ได้นะ
ครับ
เออเพราะว่าเลขที่ให้ไปนี่ให้เป็นโตไปเพราะว่าเขาแปลเองแต่ว่า
เตรียมแล้วเหรอ
ในฝันน่ะไปแปลเองก็ได้
ครับลูก
ไปหาครูก่อนว่าวัน
ค่ะ
แต่ละงวดก็พอ
นี้ใส่ชุดอะไร
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้กล้องฮะ
มีความฝันอยู่ เพราะเป็นคนความจำบ่
อะไรก็ลูก
ไปหาครูก่อน
ดีนะ
ครับ
ว่าวันนี้ใส่ชุดอะไร
บ่แม่นว่าสิได้เราได้ฝันนี่ก็ได้เพื่อสิจำได้บางเทื่อฝันยามคืนตื่นเช้ามาก็ลืม
บอกถามแล้วใส่ชุดหล่อวันนี้น่ะ ถามแล้วลูก ก็เอาขนมมาด้วย
ค่ะ
เป็นความจำบ่ค่อยดีแล้วอายุก็หลายแล้ว
เพราะว่าเพื่อนมาด้วย
อืม
เฒ่าแล้วว่ายังไง
ผู้กองอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
ประมาณหกสิบกว่าๆพุ่นละ
หกสิบกว่าแล้วนะคะท่านผู้ชม
หกสิบกว่าๆ
อันนี้
อายุ
แล้วล่ะ
มันสารนั่งเล่น
อานามกับมีใช่หน่อยแล้ว แต่ก็ถือว่าฝันแม่นอยู่นะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมก็เอาเป็นกำลังใจให้แน่
มาไม่กดลูก
เอาไว้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นยังบ่ฝัน
ให้ท่านผู้ชมลองถ่ายมึงดู
ก็สิฝันก็สิเว้าอีกเทื่อ
แต่ว่า
บอตัวในใจก็มี
นึงพุ่นละ
แต่ว่าบัดนี้นั่นอยากถามอันผู้กอมอยู่
อยู่ดอก
งวดนี้ไหมมันมีตัวมักตัวสอบบ่จักหน่อยบ่
นะขนม
ยังยังยัง
จังใดถ้าว่าถ้ามีก็เว้าให้ท่านผู้ชมฟังแน่
ยังบ่ทันฝันคันฝันยังสิมักเลข
ฮะ
ยังนิ่งๆอยู่จักสิมักตัวใดเนาะเว้าง่ายๆเว้าตรงๆแล้วรอแล้วบ่เกินห้ามื้อมันต้องฝันละ
อื ม
ครับ
อืม
ไม่เอาตัวในใจตัวไหนที่ชอบหลาย
ไม่มีครับไม่มีเอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลยไม่ยังไม่มี
ตอนนี้ยังบ่ฝันเนาะ ผู้กอมเพิ่นก็
เออ
ยังไม่มี
ยัง
เพราะมันบ่ได้แม่นเฮ็ดเลขสูตรเลขความคิดความหยังมันเอาแต่ติดเอาตามความฝันเพราะว่าฝันนี่ฝันยาก
เพิ่นก็ยังบ่ฝันครับ
ฝันอยู่แต่ว่าจำยากนะเข้าใจบ่
อืม
เพื่อจะได้ใจความนี่ก็ บางเทื่อมันก็มาซ้ำสองเลยฝันนี่ฝันเรื่องเก่านะมาซ้ำ
ครับ
ค่ะ
สองอีกมันจะจำได้
อืม
ความจำบ่ค่อยดีเนาะเอาไว้รอๆอีกสัก สามสี่มื้อจะมาติดตามมึงเด้อ
สามสี่มื้อ
อาจจะมีตัวดีๆให้
เมื่อได้ฝันกับมาเมื่อนั้นแล้ว
โอเคโอเคโอเคเอา
ค่ะท่านผู้ชมอ่ะ
บ่ได้เด็กสูตรบ่
ก็ได้กะ
ไม่ได้ฝัน
ลุงกอม
เลขสูตรมันของอ้ายเพิ่
ฝัน
ครับ
นส่งมาอยู่กับเขาเพิ่นก็มีแต่เลขศูนย์ตัวเดียวนอกนั้นก็บ่เข้าปานใดเ
อยู่นั่นจำไม่ได้
ครับ
โอ้เขาว่าจะเอาเลข
พิ่นก็ได้เลขศูนย์
มันเขา
สูตรลงหากรบ่ได้ลงเลย
คือเก่า
เขาเลขศูนย์เนาะเลขสูตรเพิ่นเฮ็ดมาหลายชุดอยู่
อ่าเลขสูตร
ฝันอยู่นะแต่ว่า
บ่ครับ
เพิ่นคงก็ส่งมา
จะบอกอยู่นี่ตัวไหนลูก
สองชุดบ่แต่เขาบ่ค่อยเอาน้ำเพิ่นนะ
เอาเทวินสองตัวเอาตัวไหนก็
ส่งมาอยู่ในไลน์อยู่
สองศูนย์ออกห้าศูนย์เทวินนะโอ้ยเมื่อยเลย
ครับ แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้อยู่เนาะครับเนาะ
เมื่อ เมื่อกี้ก็มีศูนย์สี่บ่เพิ่นส่งมา
บ่ ใกล้เคียงเนาะ
ใกล้เคียงนี่แต่ก็เพิ่นก็เฮ็ดเลขตามสูตรโอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเราไปส่งหลาน
ตอนมาเจ้าน่ะไปเฮ็ดให้มันถือทุกงวดเนาะเดี๋ยวสิตามไปส่ง
ค่ะ
มันนี่
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับครับ
ครับไปเอาไปส่งหลานไปเซเว่น
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะติดตามให้ท่านผู้ชมรับชม
นี่ก็เป็นแนวทาง
ไปรอรถกระปุกไป
รับฟังอีกนะคะอ่ะลูกเมื่อกี้หนูพูดอะไรนะอยากได้ยินแว่วๆอ่ะ
เมื่อนี้ได้ยังล่ะ
ผู้กองไม่มีหนูมีได้ตัวอะไรก็ลูก
ฮะเอ้า จริงเหรอโอ้ยยาตังอย่าถามให้แฟนคลับดูดีกว่าก็มีคนคิดถึงหนูอยู่น
เอาบอกสิ
เอาละเอาละเอาละเสร็จตาละ
ะ ตัวไหนดีลูก
ห้าศูนย์
ตัวไหนก็ลูก
ฮะ
ห้าศูนย์
ว้าย
เอาแล้ว
ตัวอื่นแล้วครับ เอามีแต่ห้าศูนย์เหรอ แล้วตัวอื่นล่ะลูก ฮะ
อย่าคิดตามว่าไม่ได้ยินนั่นแหละลูกอะไร
ใช่ไหมลูก
อาท่านผู้ชมอันนี้ก็เทพวินกับเว้าเอ่อเว้ามาซื่อๆค่ะจักแมนบ่แมนดอกค่ะท่านผู้ชมเอาทายให้เบิ่งซื่อๆแมน
ก็สิตกนะลูก
แมนบ่น้อแมนบ่น้อ ร้านข่อยแมนบ่น้อ
มามามาแล้วกระเป๋าใส่หลังไว้เลย
จะไปโรงเรียนแล้ว
เดี๋ยวมาละ ไปรออยู่ข้างล่างนะ
เอาเจ้าบอกโม่งเดี๋ยวไปนับมันแล้วเอามาไม่กวาด
ท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวเอ่อ ท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะปู่ก่อมก็ไม่ได้บอกตัวเลขอะไรนะคะฝันก็คือฝันไม่ฝันก็คือไม่ฝันนะคะ ก็จะถามเอ่อปู่ก่อมนะคะถ้าปู่ก่อมยังไม่ฝันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็ เอ่ออายุของปู่ก่อมก็หกสิบปีนะคะบอกแต่อายุบ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อยก่อม
ฮะ
บ้านเลขที่เจ้าเท่าไหร่
ตัวไหน
เนี่ย
หนึ่งแปดห้า
อ๋อบ้านเลขที่หนึ่งแปดห้านะคะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับคลิปนี้เพิ่นก็บอกว่าบ่ฝันนะคะเดี๋ยวจังใดกับท่านผู้ชมก็ซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำนะคะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฝันก็คือบ่ฝันนะคะ เดี๋ยวปู่ก็เพิ่นก็สิไปส่งหลานแล้วเดี๋ยวจังใดก็ เอาไปกำลังใจให้แอดมินเด้อค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ตังคนภูไทยด้วยนะคะแล้วก็ฝาก ติดตามเพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จด้วยนะคะ เอาไปแล้ว ทำไมรถยังไม่มาอีกล่ะลูก
กำลังจะมารอ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายแฟนคลับหน่อย
บ๊ายบายแล้วลูก
บ๊ายบายจะไปโรงเรียนแล้ว เทวินบอกอะไรนะ อะไรนะ ห้าศูนย์ บักลาบอกห้าศูนย์ติโอ้เขาก็อยากหัวเนาะมันแสวก็ออก <laughs> มันเพิ่งออกไปนะลูก อ่ะหนูมาบอกตัวเดิมมันจะออกไหมล่ะ
งวด งวดนะเขาก็บอกศูนย์สี่
ฮะ
ศูนย์สี่นะเขาบอก
นี่ยัง
งวดเมื่อกี้เพิ่นก็บอกศูนย์สี่
เพิ่นบอกศูนย์สี่บอกงวดเมื่อกี้
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ว่าเพิ่นเว้าสองตัว
โอ้นะคะ
เด็ก
แหม มาเร็วๆนะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคร
คัรับ
บ ค่ะท่านผู้ชมขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
จะให้แบบชวนมันมา